วันนี้เติ้ลจะมาโชว์ production พันล้านของเติ้ลค่ะ เติ้ลเนี่ยเป็นคน production ที่แท้จริงเลยค่ะ ทั้งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับสาขาดูแลความต่อเนื่อง เป็นคนตัดต่อ เป็น makeup effect เรียนจบมาทางด้านนี้ด้วย เรียกได้ว่าเป็น filmmaker ของจริงเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคลิปเนี้ยเติ้ลใช้ของฟรีถ่าย ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเติ้ลจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ อย่าไปดูความบ้านรกเนาะ ที่เห็นนี่คือไฟนะคะ ไม่ใช่ขยะที่ไหน เติ้ลเอาถุงพลาสติกมาครอบเอาไว้ ให้ไฟมัน soft ๆหน่อย นี่ไม่ใช่ขาตั้งไฟนะคะ เป็นขาตั้งโทรศัพท์เติ้ลเอาไว้ดูซีรีส์ตอนกลางคืน แล้วก็นี่กล้องค่ะ กล้องอันนี้ยืมเพื่อนมานะคะ รุ่นอะไรไม่รู้ค่ะ น่าจะเกินห้าปีแล้ว แล้วแบบตรงเลนส์คือฝ้าขึ้นสุดฤทธิ์ แล้วก็มีไมค์เล็กๆอันหนึ่ง คือไฟที่ทุกคนเห็นเนี่ยเติ้ลซื้อมาจาก Shopee น่าจะหลายปีแล้วค่ะจะไม่ได้แล้วไม่ได้มาแค่ไฟนะคะ เป็นไฟแล้วก็ขาตั้งไฟที่ตอนนี้เติ้ลเอามาใช้เป็นขาตั้งกล้องอะค่ะ เพราะว่าเติ้ลไม่มีขาตั้งกล้อง เคยมีคลิปนึงถ่ายๆไปกล้องดับเพราะว่าแบตเสื่อม <laughs> แต่ก็โอเคนะอุตส่าห์มีกล้องให้ใช้ก็ใช้ไปเถอะเนาะ ไฟข้างหลังเนี่ยเห็นไหมคะ ไฟสีส้มเนี่ย มันคือโคมไฟเกลือที่เติ้ลมีอยู่แล้วค่ะ เติ้ลก็เอามาวางเอาไว้ให้มันเรืองแสงสวยงามแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> แต่ทุกคนดูมาถึงตรงนี้ก็อาจจะคิดว่าอะแต่อย่างน้อยเติ้ลก็มีกล้อง อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นค่ะ เติ้ลมีประสบการณ์ตลกๆมาเล่าให้ทุกคนฟัง เมื่อหลายปีก่อนเติ้ลได้ทำคลิปกับเพื่อนตอนแต่งหน้าเอฟเฟกต์อะค่ะ แล้วก็ลง YouTube เล่นๆขำๆเป็นคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เติ้ลใช้ iPhone ถ่ายค่ะ ใช่ค่ะทุกคน เติ้ลใช้ iPhone ถ่าย ภาพที่ได้ก็ออกมาโอเคเลย ถ้าชาวบ้านดูก็ไม่รู้หรอกว่าเติ้ลใช้ iPhone ถ่ายใช่ไหมคะ แล้วเติ้ลก็ไม่มีไฟนะคะ เติ้ลใช้ไฟแต่งหน้าค่ะ เปิดไฟแต่งหน้าแล้วก็ให้ไฟแต่งหน้าส่องเข้ามาที่เติ้ลกับเพื่อน ไอตัวลานั้นคือเติ้ลเองนะคะ เติ้ลใส่หน้ากากค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วภาพเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ ที่เป็นหน้าสีเขียวๆแดงๆ เคยไปสำเพ็งกันไหมคะ ถุงพลาสติกสีเขียวๆหนาๆกับถุงสีแดง เติ้ลเอาถุงสีเขียวนั้นน่ะไปครอบโคมไฟดวงหนึ่ง แล้วเติ้ลก็เอาถุงสีแดงอ่ะไปครอบโคมไฟอีกดวงหนึ่ง แล้วเติ้ลก็เอามาส่องหน้าแบบค่ะ ภาพที่ได้มันก็เลยออกมาแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เราต้องรู้จัก ดี ไอ วาย นะคะ ในเมื่อเราไม่มีทรัพยากรที่อลังการเหมือนชาวบ้านเขา จะบอกว่าคลิปนี้เติ้ลลง YouTube เล่นๆ แล้วมีคนอ่ะติดต่อให้ไปแต่งหน้าเอฟเฟกต์ในกองถ่าย เราทำคลิปเล่นๆ ถ่ายจากมือถือ production แบบไทยบ้าน แล้วก็ยังได้ตังค์มาด้วย แล้วก็อีกงานค่ะ เติ้ลทำ Presentation งานแต่งให้พี่สาวตัวเองค่ะโดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียว และ Presentation นั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนกล่าวถึงและจดจำ แล้วคนก็ถามว่าใครเป็นคนทำอ่ะน่ารักมากๆ ตลกมากๆเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ้าง House Production ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็สามารถทำผลงานเจ๋งๆ ออกมาได้ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว แล้วเติ้ลก็ใช้บ้านตัวเองอ่ะเป็นสตูดิโอ ไฟเติ้ลก็ไม่มีเติ้ลก็ไปแกะไฟแต่งหน้าออกมาจากกำแพงบ้าน แล้วเติ้ลก็มาเปิดส่องไปที่แบบแล้วเติ้ลก็ถ่าย เติ้ลจะบอกว่า less is more ค่ะ ทุกคนเข้าใจคำนี้ใช่ไหมคะทำอะไรเล็กๆ ให้มันยิ่งใหญ่ เราอย่าไปทำอะไรใหญ่ ๆ แล้วผลออกมาเล็ก มันจะไม่เปลืองแรงเรา ไม่เปลืองเงินเรา ไม่เปลืองทรัพยากรเรา และยังได้ผลลัพธ์ออกมาที่เจ๋งๆอีกด้วยนะคะ อย่างคนที่กำลังจะทำคอนเทนต์มือใหม่ หรือกำลังจะเริ่มใหม่ บางคนอาจจะอยากซื้อกล้องใหญ่ขาตั้งกล้องไฟสตูดิโอ ซื้อไมค์คอนเดนเซอร์ไมค์ wireless พักก่อนค่ะทุกคน ซีรีส์ที่เติ้ลตัดต่อมาแล้ว on air ระดับประเทศทุกคนเห็นทั้งประเทศเนี่ย บางซีนอะเสียงที่เขาอัดมาไม่ครบอะห้องตัดเขาก็ให้นักแสดงอะอัดเสียงจาก iPhone ไม่เห็นมีใครติดขัดอะไรเลยค่ะ ว่าคุณภาพเสียงไม่ดี เติ้ลทำงานระดับประเทศมาแล้วนะคะ เติ้ลยังใช้ production แค่บ้านๆแบบนี้เลยค่ะ คนเขาดูที่ผลลัพธ์ค่ะว่าเราทำอะไรได้ เขาไม่ได้แคร์ว่าเราใช้อุปกรณ์ยี่ห้ออะไรหรือว่าเราใช้อะไรถ่ายนะคะ ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นที่ออกมาเป็นภาพแบบนี้ เติ้ลไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยค่ะ ใช้ของเก่าของเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ยืมเพื่อนมาค่ะ <laughs> สิ่งที่เติ้ลมาพูดในวันนี้เติ้ลไม่ได้จะมาพูดเพื่ออวดอ้างสรรพคุณว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่เติ้ลรู้ว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์กับคนหลาย ๆ คนแน่ๆ เติ้ลไม่อยากให้ทุกคนสิ้นเปลืองเงินโดยที่ยังไม่ได้อะไรกลับมานะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จะช่วยเรา save เงินในกระเป๋าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันจะฝึกให้เราอ่ะมีทักษะในการแก้ปัญหาในชีวิตด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ เติ้ลพูดจริง ๆ อย่าลืมกดติดตามเติ้ลเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเติ้ล แล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณนะคะ เติ้ลเชื่อว่ายังมีคนไทยอีกหลายคนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ เรามาช่วยกันส่งความรู้นี้ไปให้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรพิมพ์เมนต์บอกไว้ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้เติ้ลไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ